สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นต้นปีเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะ ที่แบบเออ YUGYEOM นะคะ ได้ปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี เพลงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะชื่อเพลงว่า Ponytail นะคะทุกคนค่ะ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะของ YUGYEOM นะคะทุกคน เอ็ม วี เพลงคือดีมาก เสียง YUGYEOM ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิม แล้วก็น่าฟังเหมือนเดิมเลยจ้า แล้วล่าสุดก็คือ YUGYEOM มาไลฟ์ใน ไอ จี นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เปิดเพลง Ponytail นะคะ พร้อม reaction ไปกับพร้อมๆกับอากาเซ่เลยเธอคือแบบน่ารักมาก วันนี้คือเป็นการไลฟ์สด ไอ จี ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ของ YUGYEOM เลยก็ว่าได้เธอจ๋า และช่วงที่น้องกำลังไลฟ์อยู่นะคะ อากาเซ่ก็ได้บอกว่าเออเนี่ย พี่ยองแจเปิดเพลง Ponytail ในรายการวิทยุ Best Friend ด้วยนะ YUGYEOM ก็เลยบอกว่าผมรู้สึกขอบคุณพี่ยองแจครับ ผมจะไปรายการเพื่อนสนิทนะครับ แล้วเจอกันนะครับทุกคน ก็คือว่า YUGYEOM นะคะจะมีไปออกรายการ GOT เซเว่น ยองแจ Best Friend นะคะ ในวันที่ ห้า มกราคมนี้นะคะ ทุกคนดีใจมากที่แบบพี่น้องเขาจะได้เจอกันแล้ว แล้ว YUGYEOM ยังเล่าอีกด้วยว่าช่วงที่ถ่าย Ponytail น้องน้ำหนักลดลง สี่ กิโล พยายามออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็พาดันคยอมไปเดินเล่นทุกวัน ตั้งใจเตรียมมากแล้ว และการไว้ผมยาวของ YUGYEOM ก็เพื่อจุดประสงค์ของ Ponytail เลย แถมยังลดน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อคำนี้และผลงานเพลงนี้จริงๆ ช่วงท้ายก่อนปิดไลฟ์นะคะ YUGYEOM ก็ปรบมือแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีกับผม ขอบคุณอย่างมากก็เลยมาเปิดไลฟ์พร้อมสวัสดีปีใหม่ ต่อให้ตัวเราจะห่างกัน แต่ผมเป็นกำลังใจให้เสมอนะ ผมคิดถึงพวกคุณและจะไปหาพวกคุณ และก็สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วยุกก็บอกว่าเออผมจะไปแล้วนะครับ ผมจะไปทำเพลงต่อ ช่วงนี้ผมสนใจทั้งเรื่องเต้นและเรื่องเพลงครับ ขอบคุณที่รอ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณที่ support ผมมาโดยตลอดนะครับ ไปแล้วนะครับ bye อยากให้ YUGYEOM รู้ไว้เลยว่าพวกเราอากาเซ่คือแบบภูมิใจในตัว YUGYEOM ที่สุด แล้วก็ดีใจกับการ comeback การกลับมาของ YUGYEOM ในครั้งนี้มากๆ มันเป็นเครื่องการันตีเลยว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหน ขอแค่น้องมีงานมีผลงานให้อากาเซ่ อากาเซ่ก็พร้อมที่จะ support แล้วก็สนับสนุน YUGYEOM แน่นอนเลยครับ